สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง ตามรอยพระมงคลเทพมุนี ตอนที่ 7 ชั่วโมงเร่งรีบของคนทำงาน รถทุกคันต่างขับทะยานแข่งความเร็วกันไปบนท้องถนน ร้อยตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรประสาท เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเดินทางมาปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดป้อมตำรวจบริเวณสามแยกไฟแดงทางเข้าตลาดไทยอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีเหมือนทุกวัน ขณะที่ลุกเดินออกจากจุดที่นั่งภายในป้อมตำรวจ ทันใดนั้นเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้น
วันนั้นนี่รถจะมาจากทางเส้นนี้ครับมาจากเป็นรถกระบะครับรถกระบะ มาจากเส้นทางสภ.คลองหลวงมุ่งหน้าเข้าไปทางกรุงเทพอะครับเส้นพหลโยธินแล้ว เกิด เขามีอาการมึนเมาสุราครับแล้วก็ขับด้วยความเร็วสูง พยานที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเนี่ยเขาจะปาดซ้ายปาดขวาตลอด และมาจุดตรงนี้แล้วก็เกิดเสียหลักครับเลยหักพุ่งชนตู้ตำรวจครับพัง ช่วงวันเกิดเหตุประมาณ วันที่ 30 กันยายน 2551 นะครับเวลาประมาณ 6:15 น.นะครับเพราะช่วงนั้นนี่ผมดูนาฬิกาแล้วนะครับ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผมจะนั่งอยู่บริเวณนี้ครับ จะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งบริเวณนี้อยู่ข้างในตู้ นะครับ แล้วก็ ลุกขึ้นไม่ถึง2 นาทีนะครับไปนั่งอีกที่หนึ่งนะครับ จะมีเก้าอี้ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมจะนั่งตรงนี้ แล้วตำรวจอีกท่านหนึ่งก็นั่งตัวนี้นะครับอยู่ข้างๆกัน นะครับ ลุกได้จากที่เดิมประมาณ 1-2 นาทีก็ ได้ยินเสียงเอียดมานะครับ ในใจก็คิดว่าชนแน่นอนเลยหันมา เท่านั้นนะครับรถก็วิ่งมากระแทกครับเศษวัสดุก็กระเด็นมากระทบร่างผมก็กลิ้งอยู่ในรถ ส่วนตำรวจอีกท่านหนึ่งก็ นะครับ รถพุ่งกระแทกตู้นะครับกระแทกตำรวจอีกท่านหนึ่ง กระเด็นไปนอนสลบอยู่นอกตู้นะครับ ตอนนั้นก็แขวนวัดปากน้ำรุ่นหนึ่งอยู่นะครับ หลวงพ่อวัดปากน้ำรุ่นหนึ่ง ก็รู้สึกว่าตอนนั้นก็ใจจดศูนย์ทันทีนะครับพอชนปุ๊บก็ตกใจครับคิดว่า จะตายเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเพราะช่วงนั้นเนี่ยมันเหมือนภาพ slow motion มากระแทกป้างแล้วก็เราก็กลิ้งเศษวัสดุก็ตกมา ครับก็ใจจดศูนย์โดยปกตินะครับจดปุ๊บแล้วก็รีบพยายามลุกขึ้นเพราะว่ากลัวซากมันหล่นมาทับอะครับ จากนั้นปุ๊บ ก็รีบมาดูตำรวจครับก็คิดว่าตำรวจคงไม่เป็นอะไรครับ รีบมาดูตำรวจก่อน นั่งกันอยู่2คนนะครับติดกันเลยนะครับแล้วก็ ผมไม่เป็นอะไรเลยนะครับมีอาการเจ็บบริเวณหัวเข่านะครับเป็นรอยช้ำเขียวเล็กน้อยนะครับแต่ตำรวจอีกท่านหนึ่งก็ค่อนข้างสาหัสนะครับก็ถ้าไม่ใช่อานุภาพของหลวงปู่วัดปากน้ำก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับหลังจากที่ว่าเกิดเหตุแล้วนะครับ ทำให้รู้สึกว่าสภาพจิตใจช่วงนั้นนะครับรู้เลยว่าชีวิตนะครับเป็นของสั้นนะครับเป็นของสั้นมากเลย แล้วเรา เกิดมาครับต่อให้มีทรัพย์สมบัติมากมายเพียงใดนะครับ ถ้าเราหมดชีวิตไปแล้วนะครับตายไปแล้วก็คงเอาไปไม่ได้นะครับจุดตรงนั้นก็เลยคิดว่าในเราเกิดมานี่นะครับโลกค่อนข้างจะมีภัยต่างๆมากมายเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนนะครับ ก็จุดตรงนี้นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับท่านสาธุชนทุกท่านนะครับก็มาร่วมหล่อหลวงปู่นะครับซึ่งการหล่อหลวงปู่นี้ก็เป็นอานิสงส์ใหญ่นะครับเป็นบุญใหญ่ที่ทุกคนนะครับต้องมาหล่อนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยมีอานุภาพนะครับมากและบุญตรงนี้นะครับก็จะคอยหล่อเลี้ยงปกปักรักษาท่านนะครับให้มีความสุขนะครับปราศจากภัยพิบัติทั้งปวงครับ
ด้วยอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของพระของขวัญวัดปากน้ำรุ่นหนึ่งที่ห้อยคออยู่เพียงองค์เดียว ทำให้ร้อยตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรประสาทรอดชีวิตจากภาวะวิกฤตได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะเศษเสี้ยววินาทีมรณะที่เฉียดผ่านไปเพียงเส้นยาแดงในขณะนั้น ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งได้นอกจากพระรัตนตรัย ทำให้ร้อยตำรวจเอกเกียรติศักดิ์ตระหนักว่า แท้จริงแล้วเวลาในชีวิตเป็นของน้อย ไม่มากพอให้เพลิดเพลินในสิ่งไร้สาระ เราจึงควรใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ตั้งใจสร้างบุญบารมีให้สมกับความโชคดีที่เกิดมาภายใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายตลอดไป คณะแพทย์เจ้าของไข้ต่างตื่นตะลึงกับฟิล์มเอ็กซเรย์ที่อยู่ตรงหน้า เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณพนิตาทองละมุนหรือคุณขวัญชาวปากช่องจังหวัดนครราชสีมา นับเป็นกรณีหนึ่งในล้านที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน
เราก็ตะลึงกับภาพ ที่เข็มอยู่ในปอดที่แบบชัดเจนมากเลยค่ะ ตอนนั้น คิดอะไรไม่ออกเลยค่ะนอกจากบอกว่า นอกจากบุญเอาตอนนั้นเอาบุญมาช่วยก่อนเลยอันดับแรกเพื่อจะไม่ให้เราใจตกไปมากกว่านี้อะค่ะหมอก็บอกว่าเนี่ยเป็น เคสที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะบอกว่าจะส่งตัวไปที่โรงพยาบาลมหาราชอะค่ะตอนนั้นไปถึงโรงพยาบาลมหาราชนะคะ หมอก็ งงกับฟิล์มที่เราส่งให้หมออะค่ะ หมอก็พากันมาลุมดูอะค่ะ ตอนนั้นลุมดูฟิล์ม เป็นเคสที่แปลกดีอะค่ะ หมอก็ไม่เคยเจอเหมือนกันที่โรงพยาบาลมหาราช หมอก็เลยให้ไปพักผ่อนอยู่ที่เตียงคนไข้ก่อนนะคะ แล้วอีกวันรุ่งขึ้นหมอก็เข้ามาตรวจอะค่ะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยจะทำการส่องกล้องคุณนะ หมอบอกว่าให้ความหวังแค่ 50-50 ขวัญก็เลยบอกว่าถ้า ส่องกล้องแล้วคีบออกมาไม่ได้ ขอผ่าได้ไหมคะคุณหมอ คุณหมอก็เลยบอกว่า ผ่าก็ตายไม่ผ่าก็ตาย ตราบใดที่คุณยังมีลมหายใจอยู่ คุณก็เสี่ยงอันตรายตลอดเวลา
ทันทีที่สิ้นเสียงคุณหมอว่าผ่าก็ตายไม่ผ่าก็ตาย ทำให้คุณขวัญถึงกับช็อกนิ่งงงงันจนพูดอะไรไม่ออก ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายเธอคิดอย่างเดียวว่า มีแต่บุญเท่านั้นที่จะช่วยเธอได้
ร้องไห้โดยที่แบบว่าไม่อยากร้องเลยค่ะ น้ำตามันไหลออกมาเองสัญชาตญาณแบบว่า เรากลัวตายมันเกิดขึ้นมาทันทีเลยอะค่ะ หลังจากที่อยู่โรงพยาบาล 7 วันที่มหาราชหมอให้กลับบ้าน ให้กลับมาพักฟื้นที่บ้านบอกว่า ถ้ามีอาการผิดปกติทางร่างกายก็ให้ไปหาหมออะค่ะ
กลับมาก็ ผมสองคนจะใช้วิธีการช่วยกันอาราธนานะฮะนั่งสมาธิช่วยกันทั้งคู่ ก็นึกถึงหลวงปู่อยู่กลางกายตลอด นึกถึงแล้วก็อธิษฐานจิตขอให้ท่านช่วยนึกถึงทุกวันเลยนะฮะทุกวันเลยตั้งแต่วันที่เข็มเข้าปอด
จวบจนกระทั่งวันที่ 13 กันยายน 2550 เป็นวันที่เธอจะต้องจดจำไปตลอดชีวิต เมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ตนเองไม่เคยคาดฝันมาก่อน
รู้สึกว่าวันนั้นจะไอผิดปกติอะค่ะ เพราะปกติไม่เคยไอเลย ตลอด 27 วันไม่ไอ สุขภาพก็ ไม่มีอะไรที่น่าหนักใจ แล้วพอดีวันนั้น รู้สึกว่าร่างกายผิดปกติ ไอหนัก 3 ครั้งอะค่ะ ครั้งที่ 3 รู้สึกว่า <coughs> อยากจะอ้วกอะค่ะ ก็เลยไปเข้าห้องน้ำ อ้วก ออกมาก็เจอเข็มอะค่ะ เข็มหลุดออกมาด้วยกับตอนที่เราไอ รู้สึกดีใจมากค่ะ ดีใจมากโดยที่พูดอะไรไม่ออกเหมือนกัน รู้สึกว่า มันเกิดปาฏิหาริย์กับเราจริงๆ โดยที่มีมหาปูชนียาจารย์อย่างหลวงปู่สดวัดปากน้ำ คอยช่วยเรา
ไอออกมาแล้วเนี่ย เข็มที่แหลมๆเนี่ย หมอก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่ทิ่ม มันก็เป็นปาฏิหาริย์จริงๆว่าทำไมถึงไอออกมาโดยที่ไม่กระเทือนอะไรเลย รอยเลือดหรือรอยอะไรก็ไม่มีแม้แต่นิดเดียว ถ้ามันไม่ใช่บุญไม่ใช่หลวงปู่มันคืออะไรผมยังไงก็คงมั่นใจว่าหลวงปู่แน่นอน
เหตุการณ์อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับตนเอง ทำให้คุณพนิตาทองละมุนรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ทำให้เพิ่มพูนศรัทธาเชื่อมั่นในอานุภาพบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญมากยิ่งขึ้น ยิ่งตระหนักในคุณค่าของบุญนับเท่าพันทวี ขออธิษฐานจิต นับจากนี้ไปตั้งใจสั่งสมบุญทุกบุญด้วยความไม่ประมาท เพื่อตามติดและติดตามสร้างบารมีในสายบุญของยอดมหาปูชนียาจารย์ เป็นลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ตลอดไป
ตลาดสดสนามเป้าค่ะ
โหคนมุงเยอะมากเลยอ่ะ พี่ครับ
ว่าไงคะ
พี่ขายอะไรครับเนี่ย
ขายกล้วยทอดค่ะ
ขายไก่ทอดค่ะ
ให้ไอ้ลองชิมสักอย่างหนึ่งได้ไหม
เลือกมาได้เลยค่ะ
ยังไม่จ่ายตังค์ได้ไหมแต่ขอชิมก่อน
ให้ชิมค่ะ
อืม มันกรอบจังเลยอ่ะ
จริงก็บอกคะ
กรอบมากเลยอ่ะ
ค่ะ
โห อร่อยมากเลยครับ
จริงก็บอกคะ
เด่นแลกสูตรกันสักขนาดนี้ มีหรือเจ๊เพียงใจจะไม่ยอมให้ เพราะร้านนี้เจ๊แกปั้นมากับมือค่ะ กับเมนูกล้วยกล้วยแล้วก็มันเผือกฟักทอง กล้วยเล็บมือนางข้าวเมาทอดลูกกลมๆแบบนี้ ด้วยสูตรแป้งที่หลายคนบอกว่าเป็นสูตรผีบอกค่ะ มีส่วนผสมของเครื่องปรุงกว่า 10 ชนิดเลยทีเดียว
ทุกคนก็บอกว่า เอ้ยไก่ทอดของเธอผีบอกหรือเปล่า
อุ้ยผีบอกทำไมผีที่ไหน
พี่ก็เลยบอกว่า เฮ้ย ผีมันเอาตัวไม่รอดเลย
หีบหลอน เหรอ
<laughs> มันจะบอกพี่ได้ยังไง
เออ
นี่อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันได้มาได้บุญจริงๆ
ต้องได้มาด้วยบุญได้มาลองผิดลองถูกแล้วด้วยบุญของตัว่เองผีที่ไหนจะมาบอก
ค่ะ ใช ค่ะ อ๋อผีเอาตัวไม่รอดเลย
หีบไม่หลอนหีบไม่หลอน
<laughs> ค่ะ
กล้วย งานง่ายๆก็บอกเป็นเรื่องกล้วยๆเรื่องสังกะบวยก็คนหูกล้วยมัน
เจ๊บอกว่าเป็นคนที่ชอบกินกล้วยทอดมากๆ จึงคิดมาขายกล้วยทอดค่ะ โดยเริ่มแรกนั้นซื้อแฟรนไชส์จากเจ้าอื่นก่อนนะคะ พอขายดิบขายดีก็ถูกหาว่าโกงแป้งค่ะ จนเจ้าของแฟรนไชส์ไม่ยอมส่งแป้งให้ขาย ถึงขนาดที่ว่าเจ๊ต้องไปง้อเขาถึงหน้าบ้านเลยล่ะค่ะ
พี่ก็ไปง้อเขานะ ไปถึงหน้าบ้านเขาเลย ไปนั่งรอเขาทุ่มหนึ่ง
โหคนที่ทำแป้งน่ะเหรอเขาเป็นใครอะพี่
ใช่ ไปบอกเขาบอกว่าพี่คะ หนูนะ
เออ
ไม่เคยคิดหักหลังพี่ ขายของพี่หนูไม่เคยคิดผสมแป้งของพี่
เออ เออ
พี่ได้จะฟังหนูมั่ง
เออ
เขาไม่ฟังน้องไอ้
ไม่ฟังเลย
ไม่ฟัง จิตใจตอนนั้นว้าวุ่นมาก
เออเออ
คนเราตอนที่เราคิดอะไรไม่ออกนี่มันจะว้าวุ่นหมดนะ
ในเมื่อเขาไม่ให้ เจ๊จำต้องตัดสินใจคิดสูตรแป้งขึ้นมาเองค่ะ ทั้งๆที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
พี่โชคดีอย่างน้องไอ้พี่ปฏิบัติธรรมไง
ครับผม ครับผมโอ้ใช่ใช่
ปฏิบัติธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านบอกว่า
ครับผม
เวลาเราเจอทุกข์ภัยเนี่ย
ครับผม
ให้นึกถึงบุญอย่านึกถึงอย่างอื่น
อ่า อ่า
อย่างอื่นช่วยเราไม่ได้หรอก
ครับผม
ที่ก็ขึ้นไปข้างบนบ้านที่เช่าก็เป็น2ชั้น
ครับผม
นะอาบน้ำทำใจสบายๆสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิ
ครับผม อ่าฮะ
คนเราถ้ามีสมาธิปัญญาก็เกิด
เออใช่ใช่ใช่
เกิดปุ๊บ พี่ก็อธิษฐานบอกว่าหลวงปู่เจ้าขา
ครับได้ได้ ครับผม
ตรวจตาดูกันแล้วกันนะคะ
ครับผม
ถ้าลูกเป็นคนขี้โกงเป็นคนไม่ดี
อืม อืม
หลวงปู่ก็ไม่ต้องสนับสนุนลูกไม่ต้องเกื้อหนุนลูก
อืมครับผม
แต่ถ้าลูกเป็นไม่ใช่ที่อย่างที่เขาว่าที่เจ้าของแป้งเขาว่าลูกหักหลังเขา
ครับผม
หลวงปู่ก็ดลบันดาลบุญบารมีของหลวงปู่ให้ลูกเนี่ย
ครับผม
ทำแป้งที่ซื้อมาเนี่ย
ครับผม
ปรุงได้สำเร็จและได้ให้อร่อยที่สุดในโลกเลย
อ่าครับผม
แล้วน้องไอ้เชื่อไหม
ครับผม
พี่ทำนะสำเร็จตอน5 ทุ่ม
วันนั้นเลยโอ้โหเดชะบุญพระเจ้า
วันนั้นเลยตั้งใจ 5 ทุ่มได้อย่างที่ใจเราคิดแล้วไปปลุกน้องๆมาชิม
ครับผม โอ้โห
ยังไม่พอเอาไปแจกรปภในหมู่บ้านอีก
โอ้โห นี่แหละบุญนี่แหละบุญนะพี่นะนี่แหละ
แล้วเอามาขายณที่นี้แหละที่ตลาดแห่งนี้แหละ
เอามาขาย หลังจากนั้นแจกกันใหญ่เลย
ขายค่ะลูกค้าคอมเมนต์มา
ขายเอา ว่า
ตอนแรกก็ทำหน้างงๆเฮ้ย รู้สึกอร่อยกว่าเดิมแล้วนะ
อร่อยกว่าเดิมเอานั่นแน่นั่นแน่
<laughs> กำลังใจเริ่มมาแล้ว
ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ
ด้วยแรงศรัทธาและมีสมาธิปัญญาและความเชื่อมั่นจึงเกิดแก่เจ๊เพียงใจค่ะ
ใครพริ้งพร
เจ๊เพียงใจบอกว่าเมื่อก่อนเป็นสาวสังคมจัดค่ะเพราะเป็นช่างเสริมสวยพร้อมกับเปิดกิจการร้านเสริมสวยครบวงจรค่ะมีชีวิตที่สุขสบายเพียบพร้อม
ตอนนั้นนะพี่สุขสบายนี่พี่จะลืมเลยนะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้โหจริงเหรอ
ต้องใช้ของแบบโอ้โหต้องแบรนด์เนมหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ต้องแบรนด์เนมเท่านั้นเลยใช่ไหม
จะอาบน้ำซื้อสบู่ก็ต้องไปเซ็นทรัลก็ไปซื้อสบู่เซนไมเคิลขับรถก็รถเบนซ์ระหว่างตอนที่พี่อยู่กับสามีพี่เขาให้ใช้เดือนละแสน
โอ้ อืม เดือนละ100,000 บาทไอเลิกร้องเพลงแล้ว
ค่ะ แต่ว่ามีวันหนึ่งเพื่อนก็มาชวนเฮ้ยเราไปปฏิบัติที่เชียงใหม่กันไหมที่อำเภอฮอดพี่ก็ไปบ่อยๆศึกษาแล้วก็เพื่อนบอกว่าเฮ้ยไประวังสามีไปมีกิ๊กนะ
อ่าฮะ หุย
ประมาณนี้
หุยแล้วตอนนั้นเชื่อเพื่อนไหม
<laughs> ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเพราะแบบเรามั่นใจในสามีเราใช่ไหม
เรามั่นใจว่าตัวเราไม่ได้ทำผิดเราไปทำความดี
อ่า
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าสิ่งที่เพื่อนเตือนนั้นกลับกลายเป็นจริงขึ้นมาค่ะเมื่อสามีของเจ๊ไปมีคนใหม่และยังมีคำพูดที่ทำให้ต้องเจ็บช้ำน้ำใจกันด้วยค่ะ
ทีนี้เขาก็มาถามพี่ว่าอู้ ระหว่างที่เธอจะรักบุญเนี่ยกับตัวฉันเนี่ยเธอเลือกอะไรพี่ก็ตอบไปว่าเอ้ย ฉันก็ต้องเลือกบุญสิ
เราก็ต้องเลือกบุญไว้ก่อน
ใช่คิดในใจโอ้โหบุญติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติได้
อืม ใช่
สามีเลือกไปก็เป็นคนอื่นโอเคพี่ก็โอเคเลย
อ่า นะจริงนะ
จ้าโอเค
หลังจากเลิกกับสามีแล้วเจ๊ก็กลับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการสะสมบุญค่ะ ในทุกๆวันเจ๊จะนั่งสมาธิและสวดมนต์ทำวัดเช้าและเย็นค่ะ และทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็จะไปวัดเพื่อปฏิบัติธรรมกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ และบุญนี่เองแหละค่ะ ที่ทำให้ทุกวันนี้ของเจ๊เพียงใจสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ
สร้างกำแพงบุญทำบุญเถิดนา ด้วยศรัทธา ปัญญาจะเกิดแก่เรา